สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ คันนี้ได้แม็กลายสวยเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วย ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถผ่อนสบายๆพอๆกับมอไซค์นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ แม็กลายสวยค่ะ เป็น 1.5e นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็มี airbag นะคะ มีสปอยเลอร์หลังอีกต่างหากนะคะ รายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมโทรหาแอมได้เลยนะคะออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ผ่อนสบายๆ แต่ถ้ารายได้ไม่ถึง 15,000 โทรปรึกษาได้เลยนะคะเรามีทางออกนะคะ Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092-5050-858 ติดต่อแอมค่ะ